สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเจอกับผมนะครับธงชัยเบนซินเล็ก ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ ระบบทางเดินน้ำมันเชื้อเพลิงของเจ้า vr paramotor เครื่องนี้ของผมนะครับ ก็ก่อนอื่นผมขอ อนุญาตครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับและรวมถึงนักบินทุกท่านนะครับ รุ่นทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับ ก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมทำขึ้นมาเพื่อที่จะ อธิบายว่า สาเหตุที่ผมใส่ถังพัก ไว้ ด้านบนนะครับ ก่อนที่จะเข้าคาร์บูเรเตอร์นี้มันมีที่มานะครับ ว่า ทำไมผมถึงต้องใส่มันนะครับ ก็เบื้องต้นจะเป็นเครื่อง VR นะครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ ที่ผมจะอธิบายนะครับ จะไม่รวมถึงเครื่องนอกนะครับ หรือว่าเครื่อง ไทยดัดแปลงก็ตามแต่นะครับ ที่เป็นถังด้านบนนะครับ ตัวนี้ผมจะไม่รวมถึงนะครับ ผมจะพูดถึงเฉพาะเจ้า VR เครื่องนี้ของผมนะครับ โอเคครับมาดูใกล้ๆครับตากล้อง ก็ เดี๋ยวครับ ผมจะอธิบายตั้งแต่น้ำมันที่มันขึ้นมาจากถังเชื้อเพลิงนะครับ เอาตากล้องเห็นไหมครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างนี้จะมีสายน้ำมัน สายน้ำมันจิ้มลงไปในถังนะครับ ไปถึง ไอ้ต่ำจุดต่ำสุดของถังน้ำมันนะครับ แล้วก็จะมี ไอ้ท่อทองแดงนะครับ ทองแดงทองเหลืองก็ได้ครับ ผมจะแหย่นะครับ ใช้สายน้ำมัน ใช้สายน้ำมันแล้วก็ใช้ท่อทองแดงแหย่เข้าไปนะครับทำให้สายน้ำมันเวลามันแข็งตัว มันจะไม่หดไม่งอนะครับ แล้วก็ไอตัวปลายสายจะมีกรองครับ กรองน้ำมัน จะมีกรองน้ำมันครับ ด้านล่างสุดจะมีตัวกรองน้ำมันนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะดูดขึ้นมาครับ ดูดขึ้นมา ดูดขึ้นมาแล้วมันจะมาผ่านกรองนะครับ กรองตัวแรกนะครับ เห็นไหมครับ เห็นป่ะตากล้อง กรองตัวแรกครับ <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตจับ กล้องนะครับ นี่ครับ สายน้ำมันมันขึ้นมาครับ ขึ้นมาแล้วมันจะมาผ่านกรอง น้ำมันตัวแรกนะครับ หลังจากผ่านกรองน้ำมัน มันก็จะมาเข้าลูกบีบครับ ลูกบีบตัวนี้นะฮะ ลูกบีบตัวนี้จะเป็นตัวบังคับทิศทางน้ำมันนะครับ ให้ขึ้น ให้ไหลมาฝั่งนี้ฝั่งเดียวนะครับ เป็นตัวล่อครับ ล่อน้ำมันขึ้นมา ให้มันมาผ่านตัว ปั๊มนะครับ ปั๊มตัวนี้จะได้รับการ มันจะ ทำงานโดยการ ลูกสูบขึ้นลงนะครับ ขึ้นลงของลูกสูบนะครับทำให้มันปั๊มนะครับ แล้วก็มันจะไหลขึ้นมาเส้นนี้นะครับ แต่ก่อนที่ผมนี่แหละครับสาเหตุที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมา ก่อนที่ผมจะใส่ตัวถังเล็กๆด้านบนตัวนี้นะครับ คืออาการที่มันเป็นคือ น้ำมันที่มันออกจากปั๊มติ๊กตัวนี้นะครับ เข้าคาร์บูเรเตอร์นะครับ เวลาที่ผมบินมันก็ flight ล่าสุดนะครับ ก่อนที่จะมาใส่ถัง พอดีมัน error ครับไอตัวนี้มัน error ในที่นี้ก็คือมันเสียนั่นแหละครับ <laughs> ตัวท่าปั๊มนะครับ มันเกิดอาการไม่ทำงานทำงานผิดพลาดโดยกระทันหันก็เลยได้ลงฉุกเฉินนะครับ เป็นที่มาของถังนี้ แล้วก็มาพูดต่อครับ หลังจากที่มันเข้ามานะครับ มันจะปั๊มเวลาเครื่องทำงาน มันจะปั๊มขึ้นมา ปั๊มขึ้นมาครับ เข้ามาในถังพักตัวนี้นะครับ พอมันเข้ามาในถัง แล้ว <coughs> มันจะกักน้ำมัน จนกว่ามันจะเต็ม แล้วก็จะมาล้นออกตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะต่ำกว่านะครับ ตัวนี้สายเข้าตัวนี้สายออกนะครับ <coughs> มันจะเต็ม แล้วมันจะล้นลงมา ล้นลงมาไหล ไหลลงมาเส้นนี้นะครับ แล้วก็คืนไปสู่ถัง แล้วน้ำมันที่มันจะนำไปใช้นะครับ มันจะออกมาเส้นนี้ นี่ครับกล้องไม่โฟกัส มันจะออกมาเส้นนี้ลงมาผ่านกรองน้ำมัน แล้วก็เข้าไปยังคาร์บูเรเตอร์นะครับ แล้วอีกสายหนึ่งนะครับ สายหนึ่งที่ผ่านมาทางนี้นะครับ จะเป็นก๊อกน้ำมันนะครับ เวลาบินผมจะปิดนะครับ ปิดในที่นี้ก็คือปิดไม่ให้มันไหลลงถัง ตัวนี้จะเป็นตัวระบาย เวลาผมบินเสร็จ น้ำมันมันจะเหลือนะครับ เวลาบินเสร็จผมก็จะปล่อย น้ำมันตัวนี้มันก็จะระบายคืนสู่ถังนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวลดแรงดันระบายอากาศนะครับ ระบายแรงดันในถังน้ำมันนะครับ ตัวนี้นะครับ สาเหตุ <coughs> หลักๆที่ผมใส่ตัวไอ้ถังน้ำมันตัวนี้นะครับ คือตอนที่ผมบินมันจะไม่เห็นหนึ่งปัญหาหลักๆที่ผมใส่คือมันมองไม่เห็นน้ำมันนะครับ แต่พอผมใส่ถังพักน้ำมันถังเล็กตัวนี้คือ เวลาผมบินแล้วผมมองเห็นน้ำมัน น้ำมันจะอยู่ในระดับไหนผมจะเห็นหมดนะครับ ถ้าเกิดถังน้ำมันเราน้ำมันไม่เหลือแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแต่ฟองอากาศนะครับ ปั๊มขึ้นมาจะไม่มีน้ำมันนะครับ แล้วก็เราก็มาสังเกตตัวถังเล็กนะครับ ว่าน้ำมันเหลือเท่าไหร่นะครับทำให้เรารู้ว่าน้ำมันเรามีมากน้อยเพียงไหนนะครับ พอที่จะกลับไป landing ยังสนามที่เรา take off ได้หรือไม่นะฮะก็นี่แหละครับคือระบบทางเดินน้ำมัน แล้วไอ้สายเล็กๆตัวนี้นะฮะ สายนี้จะเป็นสายระบายออกจาก ไอ้ท้องอ่างของคาร์บูเรเตอร์นะครับ ตัวนี้จะระบายลงถังนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวสาย เจ็ตน้ำมันนะครับ เวลารอบสูงๆ เวลารอบสูงๆแล้วมันก็จะดึงน้ำมันขึ้นมาใช้นะครับ เป็นเจ็ตน้ำมันที่ผมทำไว้นะครับ แต่ ส่วนมากไม่รอบไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับ ส่วนมากก็จะเป็นบางครั้งครับที่ผมใช้นะครับ บางครั้งก็อาจจะใช้ในช่วงเวลา take off นะครับ โอเคครับ ก็เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับ ระบบทางเดินน้ำมันของเจ้า VR ตัวนี้ของผมนะครับ ผมบอกได้เลยว่าถังน้ำมันตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบบินเดินทาง หรือว่าบินนานๆ เวลาเราจะดูระดับน้ำมันก็มองจากตรงนี้ได้นะครับ ถังตัวนี้จะอยู่ที่500หรือเปล่าวะ <laughs> ไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจขออภัยด้วยนะครับ ไม่แน่ใจ ก็ เบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ระบบทางเดินน้ำมันของเจ้า VR เครื่องนี้ของผมนะครับ ก็หลังจากที่ผมติดตั้งถังตัวนี้ ผมรู้สึกว่า บิน อุ่นใจมากครับ อุ่นใจมากครับ เวลาบินเดินทางบินอะไร ก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับสำหรับเรื่องปั๊มติ๊กนะครับ สำหรับเรื่องปั๊มติ๊กนะครับ จริงๆแล้วมันเข้าคาร์บูเรเตอร์ไปแล้ว เวลามันน้ำมันมันเต็ม ตัวนี้มันก็จะมีระบบ ดัน เวลานมหนูมันปิดแล้ว แรงดันมันได้นะครับ แรงดันมันเกินมันก็จะดัน ตัวนี้ก็จะ เขาเรียกอะไร over มันจะไม่มีแรงดูดดันขึ้นมานะครับ มันจะย้อนคืนอยู่นะ ผมได้รื้อดูแล้วตัวระบบ ปั๊มตัวนี้นะฮะก็ คือ มัน อะไรอ่ะ ก็คือประเด็นหลักๆ ก็คือผมต้องการดูระดับน้ำมันนะครับ ประเด็นหลักๆ แต่มันได้หลายอย่างครับ ทั้งได้ ระดับน้ำมันแล้วก็ได้การ รักษาระบบ การทำงานของปั๊ม ตัวนี้ด้วยนะฮะ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝาก นักบินหรือว่าฝาก ท่าน ที่ชอบระบบทางเดินน้ำมัน paramotor ของผม ด้วยนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม โอเคครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ